สวัสดีครับ PIK PIKchannel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Seven Knights สอง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาลุยเนื้อเรื่องกันต่อนะครับแต่ผมจะขออนุญาตข้ามบทที่ห้าจนถึงบทที่เก้าที่ผมติดค้างเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้มีอัปเดตเนื้อเรื่องบทที่สิบเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงลุยกันมาถึงระดับยากมากแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นกันเลยนี่เป็น mini boss ของระดับยากมากในบทที่สิบนะครับมีเลือดถึงยี่สิบแปดล้านกันเลยทีเดียวนะครับนี่ขนาด mini boss นะถ้าบอสของบทที่สิบเนี่ยจะมีเลือดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันตอนที่เราเจอบอสนะฮะแต่ตอนนี้เรามาลุยกับ mini boss ตัวนี้ก่อนเลยว่าเราจะมีรูปแบบการเล่นยังไงและใช้ทีมแบบไหนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับทีมที่ผมจะใช้สู้กับตัว mini boss โกเลมนะครับนั่นก็จะประกอบไปด้วยลูดี้เอาไว้แทงนะครับแล้วก็จะมีเอียนแล้วก็คารินไว้ support และ damage หลักของเราก็จะเป็นโคเซตนะครับ ลูดี้นะครับก็จะมีหน้าที่คอยเปิด buff และรับตีนของบอสนะครับส่วนเอียนกับคารินเราจะใช้ combo คู่กันนะครับเพราะว่าเอียนกับคารินเนี่ยจะมี skill ในการช่วยลดพลังโจมตีกับลด damage ที่บอสสร้างนะครับทำให้บอสตีเราเบาลงนะครับ เราจะทำให้ทีมเรายืนชนกับบอสได้นานขึ้นนะครับแล้วก็โคเซตเอาไว้ burn หน้าบอสนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับใครมีสัตว์เลี้ยงอะไรที่คิดว่าดีที่สุดก็ยัดไปได้เลยนะครับอันนี้ผมมีอีวานนะผมก็ใส่อีวานไปนะครับเพื่อให้ลูดี้ยืนชนได้นานขึ้นนะครับส่วนแบบแผนนะครับผมจะใส่เป็น critical นะครับเพื่อ boost damage ให้กับตัวโคเซตนะครับแล้วก็เร่ง ulti ให้กับคารินนะครับเพราะคารินตีเร็วขึ้นก็จะได้เกรด ulti เร็วขึ้นนะครับสำหรับทีมก็มีประมาณนี้นะครับส่วนของสวมใส่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับของสวมใส่นะครับลูดี้ผมก็จะใส่เป็นเซตเดิมเลยนะครับที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับเซตบล็อกกับ ป้องกันรวมกันผสมกันนะครับ ส่วน ไอตัวเอียนผมจะใช้เป็นเซต skill นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับที่ที่มีนะครับแล้วก็คารินเป็นเซตลด cooldown นะครับเพื่อให้ heal แรงและใช้ skill ลด damage บอสได้บ่อยๆนะครับแล้วก็โคเซตเหมือนเดิมเลยครับเซต damage หลักของผมนั่นเองนั่นก็คือเซตคีนะครับแล้วก็อัปเดตนะครับผมข้ามขั้นอาวุธจนถึงขั้นที่ห้าแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสู้กับบอสตัวโกเลมน้ำแข็งยังไงนะครับมีวิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่าผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครมี mastery นะครับแบบบทไปเยอะๆแล้วเนี่ยอย่าลืมมาปรับ mastery ให้เหมาะกับการใช้ skill เดี่ยวด้วยนะครับเพราะบอสมีตัวเดียวแล้วก็ตัว damage หลักเราก็จะตีแค่ตัวเดียว ปรับทุกอย่างให้เหมาะกับตัว damage หลักเรานะครับเพื่อไปทำ damage ใส่บอสให้ได้มากที่สุดนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าเราลืมปรับ mastery นะครับเราก็ออกมาใช้ mastery skill เดี่ยวเพื่อเข้าไปตีบอสนะครับจะได้ผ่านง่ายๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รูบี้แบบฟรีๆนะครับต้องเกมนี้เลยครับผมเกม Happy Dummy ครับเกมนี้เป็นเกมสะสม coin นะครับโดยตัว coin สามารถเอาไปแลกเป็นบัตร True Money Wallet ได้นะครับและสามารถเอาเงินใน True Wallet นั้นมาเติมในเกม Seven Knights สองของเราได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีไม่เสียเงินครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับให้กดปุ่มเชิญ และกดผูกรหัสนะครับใส่รหัสนี้ลงไปนะครับ PGXE แปดสามหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆจะได้รับ coin ไปเลยฟรีๆสามร้อย coin นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเข้าไปสนุกกับตัวเกมเพื่อสะสม coin แลกเป็นของรางวัลต่างๆได้มากมายเลยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมแนะนำให้แลกเป็น True Money Wallet นะครับ เพราะเราสามารถเอามาเติมในเกม Seven Knights ของเราได้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ search หาตัวเกมไม่เจอนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่จำเป็นต้องผูกรหัสเชิญนะครับ ตัวเกมจะผูกรหัสเชิญให้อัตโนมัตินะครับ รับไปเลยสามร้อย coin ฟรีๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม Happy Dummy ครับ
มาเดี๋ยวเรามาลุยกับตัวบอสกันเลยดีกว่าครับผม มาถึงนะครับให้เอาตัวรูดี้นะครับไปรับ damage บอสเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับเราจะเอาทีมของเราเนี่ยอยู่ด้านข้างบอสนะครับแล้วก็เอารูดี้เนี่ยมาแทงทางด้านข้างเหมือนกันคือเราจะไม่อยู่เอารูดี้อยู่ข้างหน้าบอสและทีมอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าบอสตัวเนี้ยเวลามันใช้ skill ไปเรื่อยๆมันจะมี skill ทิ้งตัวลงไปด้านหลังนะครับถ้าเราเอาทีมไว้ด้านหลังเนี่ยบางทีเราอาจจะบังคับทีมวิ่งหนีออกมาไม่ทันนะครับนี่เขย่ากระแสเราก็หลบออกข้างนี่ครับก็จะมีฟาดทางด้านขวาแล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทิ้งตัวไว้ด้านหลังนะครับเราก็เลยต้องมาเล่นในรูปแบบนี้นะเอาตัวทีมมาอยู่ทางด้านขวาไว้นะครับหรือไม่ก็ซ้ายก็ได้ยังไงก็ได้ครับไม่ให้ตัวโกเลมมันทิ้งตัวไปด้านหลังแล้วโดนทีมเราครับเนี่ยพอมันเขย่ากระแสเราก็หลบมันจะมี skill charge อยู่แค่สามรูปแบบนะครับเขย่ากระแสฟาดขวาแล้วก็ล้มตัวไปด้านหลังนะครับบอสตัวนี้จะทำให้เรามีติดสถานะ stun ได้นะครับแต่ตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีตัวที่กันสถานะ stun นะครับเนี่ยล้มตัวเห็นไหมมันจะล้มไปด้านหลังถ้าเราทำเอาทีมมายืนอยู่ด้านข้างแบบเนี้ยมันจะไม่โดนการล้มทับของบอสนะครับเนี่ยเราก็ยืนชิวเลยแบบเนี้ยชิวเลยยืนชิวๆไปเลยครับรูดี้ก็ buff เกาะไปเวลาตีหมดสติเราก็ไม่ต้องห่วงว่าบอสมันจะทิ้งตัวไปทับทีมเราเพราะไม่โดนแน่นอนนะครับทีมเราอยู่ด้านข้างทั้งหมดเขย่ากระแสเราก็หลบออกแล้วกลับมาอยู่ด้านหน้าบอสเหมือนเดิมวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบอสนะฮะเนี่ยยังไงทีมก็ฮิวทันครับเพราะว่าเรามีสอง sup นะครับไม่ว่าจะเป็นเอียนหรือคารินนะครับโอ้โอ้เกือบมองเหมือนกันนะนี่ทำเล่นไปงานเนื้อเรื่องยากยากมากนี่ขนาด MINIBoss ยังแรงขนาดนี้นะครับไม่ต้องคิดเลยว่าตัวบอสของบทที่สิบเนี่ยจะโหดขนาดไหนฮะขนาด MINIBoss ยังโหดขนาดนี้นี่เราก็วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่นี้เลยนะครับสำหรับการสู้กับบอสโกเลมน้ำแข็งในระดับยากมากนะครับก็รอเวลาบอสตายแค่นั้นเอง ข้อดีของการใช้เอียนคู่กับคารินนะครับคือเอียนจะมีลด damage บอสนะครับคารินจะมีลดพลังโจมตีนะครับก็จะทำให้บอสเนี่ยตีเราได้เบาลงนะครับถ้าเราไม่ใช้สองตัวนี้คู่กันเนี่ยไอ้ skill ปั่นๆเมื่อกี้ เราอาจจะตายทั้งทีมได้เลยนะครับ เนี่ยขนาด damage เป็นโคเซตยังทำ damage นานเลยนะเพราะว่าเราไม่มี เราไม่มีตัวไอ้ลาเชลไว้ ไว้เจาะอ่าลดเกราะเพราะว่าเราต้องใช้สอง sup นะครับ พอเราใช้สอง sup ปุ๊บ damage เราก็จะนานขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่นานเกินไปหรอกครับเพราะโคเซตยิงแรงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแป๊บเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่าลืมนะครับถ้าทีมถ้าทีมฮิวไม่ทันน่ะ เราก็กดสัตว์เลี้ยงเอาก็ได้นะครับ อย่าไปยืนรอ support heal อย่างเดียวนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสู้กับ mini boss ของบทที่สิบนะครับที่มีเลือดถึงยี่สิบแปดล้านกันเลยทีเดียวนะครับมีวิธีการสู้แบบไหนใช้ทีมแบบไหนนะครับก็ผมได้สาธิตไปให้ดูหมดแล้วนะครับแล้วส่วนตัว damage เนี่ยถ้าใครไม่มีโคเซตแดงนะครับผมแนะนำเลยนะครับตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามานะครับมิสเวลเวสนะครับแนะนำเลยนะครับให้ไปเปิดหามาเป็นตัว damage ที่ดีนะครับใช้ในการลงดันต่างๆฆ่าบอสได้ดีมากนะครับและอีกอย่างนะครับมิสเวลเวสไม่ได้เป็นตัวตีระยะใกล้นะครับมิสเวลเวสเป็นตัวตีระยะกลางนะครับ วิธีการตีโกเลมแบบเนี้ยมิดเวลเวสสามารถยืนตีได้นะครับไม่โดน skill นะครับไม่เหมือนพวกเดลโลนเซอินนะมันจะต้องเข้าไปตีใกล้ๆบอสแต่ว่ามิดเวลเวสมันจะมีระยะที่ไกลกว่าตัวเดลโลนกับเซอินนะครับสามารถเอามาใช้ได้นะครับแนะนำเลยถ้าใครไม่มีเปิดหามิดเวลเวสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Seven Knights สองนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย